กรุงเก่าครับ เรามาชมกำแพงเมืองกรุงเก่ากันนะครับ นี่นะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ สัจธรรมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แต่ก่อนนะครับ คงจะสวยงามน่าดูนะครับ ทางนี้นะครับ เป็นมรดกโลกนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เหลือไว้แต่ซากปรักหักพังนะครับ ให้วีรชนลูกหลานรุ่นหลังได้ดูกันนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมานะครับ นี่เป็นโอกาสดีมากนะครับ คณะญาติธรรมของเรานะ นะครับ สวยงามมากเลยนะ ชมกรุงนะครับ ครับ สวัสดีครับ